สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทาง มัดรวม5ลาวเนาะก็คือลาวสตาร์ ลาวสตาร์ VIP ลาว VIP ลาวสามัคคี แล้วก็ลาวสามัคคี VIP นะคะ หรือแค่จะนำไปเป็นแนวทางลาวจำปาสักก็ได้นะคะ ก่อนไปรับชมของวันที่ 29 เนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 28 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 18นะ28 นะคะ แอดให้เด่นไปที่ 4 กับ 7 วิ่งรูดที่ 7 เนาะ ลาวสตาร์นะคะมา 077 นะคะ ล่าง 01 นะคะ เด่นที่ 7 มานะคะ วิ่งรูดที่ 7 มาเนาะ ดู 77 แอดไม่ได้เอาพี่น้องเอ้ย 77 7007 ก็มาออกข้างหน้าจ้อย ตารางแอดมานะคะ 7 นะคะ แล้วก็ล่างเนาะ01 นะคะ ตาราง 0 มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่า 01 แอดก็ไม่มีเนาะ ลาวสตาร์มาเฉพาะตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะก็คงได้นะคะสำหรับ 7 นะคะ ลาว VIP นะคะ 916 นะคะ 16 แอดก็หลุดไปเนาะ ล่าง 09 09 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า09 เข้าตารางนะคะ ลาวสามัคคี 985 นะคะ 85 ก็บ่มีเด้อพี่น้องจ๋าล่าง 49 นะคะ เด่นที่ 4 มานะคะ 49 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มาตัวเจาะด้วยเนาะสำหรับลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคี VIP 353 นะคะ3มาบนมาล่างเนาะ3มาบนมาล่าง บนมา 53 ล่างมา 93 นะคะ9339 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า มาตารางนะคะ อันนี้ตัวเจาะนี้หลุดไปเนาะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะ 476 นะคะ76 แอดก็เข้าตรงๆ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเน้นเนาะเข้าตรงๆ เช่นกันนะคะ ส่วนล่าง 93 93 นี้ก็มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเจาะแอดเข้าไป2คู่เนาะตารางมา3คู่นะคะ วันนี้9มาเยอะมาก9มา4ลาวเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่มาเฉพาะลาวสตาร์เนาะ ส่วน8ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋า8มา85แอดก็ลืมเห็น8มา สายวิ่งสายรูดมานะคะ พี่น้องจ๋า มาเป็นบาง เป็นบางมาแค่2ลาวเนาะสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็ฝากตามต่อกันของวันที่29นะคะสำหรับมัดรวม5ลาวนะคะ ตามต่อกันเนาะ ก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอปรับกล้องก่อนทำไมมัวมัว ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ กล้องแอดก็ไม่ชัดพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะทะเลาะกับกล้องนี้ทุกวันเลยนะคะ แสงก็ไม่ได้ เดี๋ยวคงเห็นเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จจะให้ดูชัดๆนะคะ สำหรับตารางกำลังวันเนาะตารางกำลังวันก็จะมี4 2 3นะคะ9 8แล้วก็5นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็จะเป็น4กับ8นะคะสายวิ่งสายรูดรูดที่8นะคะ ใจหนึ่งแอดก็อยากให้รูด4นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ นำไปพิจารณาดูนะคะ สำหรับ4เนาะ4ก็จะมี40 41 42 46นะคะ สำหรับ8นะคะพี่น้องจ๋า8ก็จะมี80 82 86แล้วก็8แล้วจะเขียน87ดูพี่น้อง เดี๋ยวนะ แล้วก็87นะคะ87นะคะ เรามาดูชุดกันนะคะเดี๋ยวค่อยดูตัวเน้นเนาะ ชุดกันก็จะมี21 02 32 75นะคะวันนี้มีการเบิ้ลนะคะมีการเบิ้ล44กับ88เด้อพี่น้องจ๋า44กับ88นะคะ พอใส่กันเบิ้ลเข้าไปดูเหมือนเลอะเทอะเลยเนาะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันนะคะสำหรับตัวที่เน้น4นะคะแอดชอบ40 42นะคะ ส่วน8เนาะชอบ82แล้วก็87นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันชอบ21แล้วก็75นะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบเนาะก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ตัวเบิ้ลแอดก็ชอบเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็หยิบ ไปพิจารณาดูนะพี่น้องจ๋า ชอบทั้ง2ตัวนะคะทั้ง44แล้วก็88เนาะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ